สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับซ่องหอมแก้วเชียงตุง วันนี้เราจะมาทำกับข้าวอีกแล้วนะ กับเมนูผักทอง วันนี้ เราจะมาแกงหมักแพงใส่กระดูกหมู แกงฟักทองใส่กระดูกหมูนะคะ แล้วก็จะทำสองเมนูค่ะ ผักกาวโค แต่ที่เมืองไทยเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แบบนี้ค่ะผักกาว โคใส่เนื้อหมูนะคะ นี่ค่ะผักกาวโคใส่เนื้อหมู นี่จะเป็นสูตรโบราณนะคะ สูตร ง่ายๆเองค่ะ เราจะแกงฟักทองก่อน นะคะ แกงฟักทองใส่ลูกหมูก่อน เรามาดูกันเลยค่ะว่าเราจะใส่อะไรบ้าง ใส่ เครื่องยังไงบ้าง อันดับแรกเราก็ต้องโค่นเนื้อให้หดก่อนนะคะ คนไปคนมา ให้เนื้อมันหดโตนะคะ แล้วเราค่อยเอาน้ำเทใส่ แล้วก็มาใส่เครื่องกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะใส่หอมแรงแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกและถั่วเน่าเกลือสูรสเองนะคะ แค่นี้เองค่ะ สูตรโบราณ ตอนนี้เราก็จะมาตำเครื่องนะคะ เราก็จะใส่กระเทียม ตอนนี้เราก็ตำเครื่อง ใส่ฟักทองนะคะ ตำพริกแล้วก็กระเทียมเกลือชูรสเองนะคะ แค่นี้เองค่ะ เป็นสูตรโบราณนะคะ ไม่ได้ใส่คนอรสดีอะไรเลย ตำเสร็จแล้วก็เราก็ก็จะมาใส่หม้อกันเลยค่ะ อืมใส่หม้อที่เราต้มลุก หลังจากเรารอฟักทองสุกนะคะ เราก็ต้องทำเครื่องโคผักกาวโคนะคะ เราจะทำเครื่องผักกาวโคนะคะ ตอนนี้ ผักกาวโคนี่เขาเรียกว่าอะไร <laughs> รู้หรือเปล่าน้องหญิงดิบ
ไม่รู้
น้องรันละ ก็จะใส่หอมแรง จะใส่หอมแรงนะคะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริก เกลือสูตรรสเองนะคะ ผักกาดโค ตอนนี้แกงฟักทองก็เสร็จแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ เราจะเอาลงเลยค่ะ สุกแล้วเราก็ต้อง เอายอดนี้ใส่นะคะ ยอดผักสะหารนะคะ ที่นู่นเขาเรียกว่ายอดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ถ้าใส่ยอดผักสะหารแล้วมันจะหอม แบบนี้แล้วก็เลียดใส่เลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ คนไป แล้วก็เราก็จะมาใส่น้ำมันพู เขาเรียกว่าอะไรที่นู่น <laughs> นี่เพิ่มความหอมนิดนึง ใส่น้ำมันพูนะคะ อืม แค่นี้ก็น่ากินแล้ว โอ้ยหอมมากเลย อือหือ พอดีเลย พอดีเลย แต่เหลียวพอดีมาโคผักกาวเนอ ใส่ หูโบหัวหอมพริกเกลือมะพร้าวไข่อีแกะ แล้วก็ใส่หอมแรง ใส่กระเทียม แล้วก็พริก แล้วก็เกลือสูตรรสเองนะคะ ไม่ใส่รสดีอะไรเลย สูตรโบราณนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาเนื้อใส่นะคะ น้ำเอา
ใส่ไว้ทางโอ้ทำไม
ใส่เนื้อ ให้เนื้อมันสุกแล้วก็เอา ผักกาดใส่นะคะ นี่ค่ะผักกาด ที่นนไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าผักอะไร ตอนนี้ผักกาดโคเขาก็สุกยาว น่ากินมากเลย หอม สุกแล้วก็ ยกลงเลยนะคะ นี่ เราก็จะตักใส่จานเลย ผักกาดโค นี่ค่ะ เมนูสองอย่างนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แกงผักทอง อืม น่ากินมากเลย นี่ก็ผักกาดโค สุดเจียงตุง สุดโบราณ มาค่ะ เรามาชิมกันดูเลยนะคะ เราจะชิมแกงผักทองก่อนนะคะ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน อืม นุ่มละมุน อร่อยค่ะ ถ้าใครชอบสูตรนี้ก็ เอาไปลองทำกินกันดูนะคะ แล้วก็เราจะมาชิมดูผักกาดเลยนะคะ ผักกาดโค อืม หวาน อร่อยค่ะ อืม สำหรับวันนี้น้องก็ขอ คลิปนี้น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลัง กำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ